สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับป้าแต้ story นะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดู ต้นมะนาวด่างกันนะคะเพื่อนๆมาดูลักษณะต้นของเขาเลยนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ บางใบก็จะเป็นด่าง half อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆบางใบก็จะเป็นขอบด่างนะคะ แต่ละใบไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็แปลกดีนะคะ บางใบก็ ขาวไปเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามดีนะคะ หายากนะคะสำหรับมะนาวด่างนี่นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ ลักษณะต้นเขาก็จะเหมือนมะนาวทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีหนามเหมือนกันนะคะ แต่บางใบก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีขอบก็จะกัดสีเป็นสีขาวด่างแบบนี้นะคะ สวยดีค่ะ หายากมากเลยนะคะ ต้นมะนาวด่างนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากก็จะมีข่าด่างนะคะ อันนี้เริ่มมีมะนาวด่างขึ้นมาแล้ว นะคะ สวยงามค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ จากต้นมะนาวธรรมดานะคะ ก็มีมะนาวด่างขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามผ่านช่องป้าแต้ story ได้นะคะสำหรับมะนาวด่างต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เป็นต้นมะนาวที่หายากมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ มะนาวด่างค่ะ มีด่างฮาร์ปก็มีค่ะ มีด่างขอบใบก็มีนะคะ ลักษณะต้นของเขานะคะ นี่นะคะ ยังไม่ออกลูกนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบ้าน พี่สาวเพิ่งจะซื้อมานะคะ ซื้อมาเลี้ยงสักพักมันออกด่าง โดยธรรมชาติของเขาเลยนะคะ นี่นะคะ สวยดีค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ พามาชมมะนาวด่างกันนะคะวันนี้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ อยากได้เป็นเจ้าของหรือว่าอยากเอาไป เชยชมปลูกประดับบ้านได้นะคะ ก็ติดต่อผ่านช่องป้าแต้ story ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ป้าแต้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มา รู้จักต้นมะนาวด่างนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าแต้ได้มา ทำคลิปนอกสถานที่นะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ